กินแหลกแดกยับกับตลาดโก้งโค้ง อืมเอาพวงใหญ่เลยนะคะทุกคน
โอ้ว้า
อ่ะ รีบเหรอเราอ่ะ
<laughs>
ดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มากันอีกครั้งนะคะ กับคลิปตะลุยกินแหลกแดกยับกันค่ะนี่
เออ
แล้วก็วันนี้นะคะเรามากันที่ตลาดโก้งโค้งนะคะ ทุกคนอยู่ที่บางปะอิน พระนครศรีอยุธยาค่ะ ไปค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมากินแหลกแดกยับกับตลาดโก้งโค้งแอทพระนครศรีอยุธยากัน นี
โอเคป่ะป่ะ
่ ไปค่ะ เขาจะไปกินขนมถ้วยลุงทรง
ป่ะป่ะ
มันก็จะแบบมีของขายเยอะมากเลยนะทุกคน แล้วเราก็เห็นสาหร่ายพวงองุ่นด้วยนี่
โอ
กล่องละหกสิบบาท
้
เอาหนึ่งกล่องนะ
เอา
เขามีข้าวเกรียบปากหม้อด้วย
น้องซันขนมไทยกล่องละยี่สิบบาทเองวะ
ราคาถูกมาก
ถูกจริง
มีโป้งเหน่งด้วยอ่ะ โป้งเหน่งสิบบาทนั่นไง
<laughs> เอาดิเอาดิเอาดิ
อะไรครับ เอาอะไรดีอ่ะ
ไม่รู้ดิเอาอันที่อยากกินน่ะ
เอาอะไรดีอ่ะตะกร้าใหญ่ขนาดนี้
เอาทุกอย่าง
เฮ้ย ใจเย็นนะ
<laughs>
จะมีกล้วยกับฟักทองนะ
ขนมชั้นไหมขนมชั้น
ขนมฉันไม่ใช่ขนมเธอ
เออ
อันนี้คืออะไรเหรอคะ หยกมณีครับ นี่นะคะทุกคน นี่
ได้เยอะมากนะครับร้านนี้นะทุกคนขนมไทยยี่สิบบาทถูกมากขนมมีเยอะด้วยไปต่อกันปะ
เดี๋ยวเราเข้าไปกินเนาะ
ได้
นี่
โอ้อะไร
อุ้ยยังร้อนๆอยู่เลยค่ะทุกคน
ขนมครกเหรอ
ขนมถ้วย ไม่ใช่ขนมครกคืออันเนี้ยน่ะก็จะเป็นหน้าร้านของเขานะทุกคน ชื่อว่าร้านลุงส่งขนมถ้วยนะคะ พี่ตังอ่ะชอบเรียกผิดว่าเป็นขนมครกตลอดเลย
ก็ไม่รู้อ่ะ
อันนี้เราถอดแมสได้เนาะ
ก็มันเหมือนกันน่ะ
ไม่เหมือน นี่ค่ะทุกคน อุ้ยร้อนร้อนร้อน คือแบบเขาเพิ่งเอาขึ้นจากหม้อนึ่งเลยอะ
ทุกคนขาวเนียนมากโอ้
อุ้ย
รสชาติเป็นไง
อร่อย อืม
อืม
มันจะไม่หวานมากเกินไปทุกคน มันจะมีความมันๆของกะทิแบบอร่อยมาก อืม นี่ขนมถ้วยลุงส่งยี่สิบบาท ถ้วยละสี่บาท กล่องละยี่สิบบาท เดี๋ยวเราขอตัวไปกินกันก่อนเนาะ
ได้
แล้วเดี๋ยวไปร้านอื่นต่อกันค่ะ อันนี้ฟักทอง
เออนี่ฟักทองอ่ะ
เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ กระบุง
กระบุงเหรอมันเปิดได้เหรอ
กระบุงสิบห้าบาท
เออเปิดได้ด้วย
อุ้ย
อะไร
คนเรามันต้องมีแบบความรู้รอบตัวนะทุกคน
ยังไง
อย่างเตา
อังโล
อังโล
<laughs>
หม้อหมอผีเปล่าอุ้ยพี่จัง มันคือหม้อสุกี้หม้อต้มแซ่บอะไรแบบนั้น
อ๋อ มองหมอผีเฉย
เออเขาพูดดังอะขอโทษทุกคน คนบายเขาหันมามองเลยอะ อาริกาโต
โกเมนเนโกเมนเนอาริงาโตขอบคุณ
โกเมนาไซทุกคนคือเขาจะมีแบบร้านอันนี้ด้วยนะ
อ๋อเป็นขนมแบบโบราณโบราณ
นี่ ชุ่มคอชื่นใจ หมากหอมเยาวราช
<laughs>
หมากฝรั่งสมัยเด็กๆเลยตานกแก้ว
โอ้
ใครเคยกินบ้างคะทุกคน
อันนี้ขนมอะไรขนมไม้
อันนี้ขนมไม้เป็นตังเมไม้เนาะสองบาท
สองบาทอ๋อ
นับไปห้าอันนะ
โอ้ยอันนี้
อันนี้คืออมยิ้มค่ะทุกคนเป็นลูกอมอะไรอย่างนั้นเนาะแบบเคี้ยวได้ไม่ใช่หมากฝรั่งมันเป็นแบบลูกอมแบบเหนียวเหนียวอ่ะเออใช่
เขาเป็นหมากฝรั่งนะข้างในอ่ะ สุกัสอย่างนั้นน่ะ อันนี้อะไรอ่ะลูกอมละครสัตว์วะน้องซัน
อุ้ยเคยเล่นเปล่า
อะไรอ่ะ
แดกคิวล่า
เอาใส่ฟันดิเอาใส่ตอนนี้เลย
ไม่เอาหรอกนี่ไงดูดิ
เฮ้ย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 เอาใส่เอาใส่ตะกร้าไปเลย
Lollipop Thailand ค่ะทุกคนอุ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยนี้น่าไหม
อ่า
อันนี้น่ารักจังเฮ้ยทุกคนเคยเห็นเปล่ามันคือไข่ไดโนเสาร์ค่ะสมัยเด็กๆเขาแบบชอบกินมากเลยนะแต่ตอนนี้ไม่ชอบแล้วอ่ะ
อ๋อ นั่น หมากฝรั่งยาสูบ
ใช่ เมื่อกี้เขาซื้อตะกร้ามาด้วย เอาประมาณนี้พอละ
โอ้ เออวันนี้พอแล้วพอแล้ว
นี่เราได้ประมาณนี้นะคะสำหรับร้านของเล่นตอนเด็กๆเนาะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนเนาะ
ได้
เอาเอาหนีทำไมอ่ะ
<laughs>
สามสิบแปดบาทจ้ะวางในนี้เลยจ้ะ
อ๋อ
สี่สิบบาทมีทอน
สองบาท
สองบาท
อุ้ยได้เป็นถุงอย่างนี้เลยอ่ะ
อุ้ยน่ารัก
อุ้ยถุงเป็นถุงสมัยก่อนเลยว่า
นี่ค่ะทุกคน
ทอนจ้า
นี่ ป่ะ
เลือกเลยได้นะคะ
โอ้นี่ขนม
เขาเรียกว่าขนมไหมฟ้าหนวดมังกร
มีสองขนมอันนี้เรียกไหมฟ้าค่ะ
อร่อยนะ
อันอันอันนี้เรียกบัวหิมะห้าสิบบาท ขอบคุณค่ะ
ข้าวเหนียวปิ้งอุ้ยทุกคนอันละห้าบาท
อ่า ถูกมากดูดิ พอมาที่นี่ปุ๊บมันก็จะเป็นเหมือนของขายอันนี้เป็นกับข้าวอย่างใหญ่ๆวะ
ใช่
มีข้าวขาหมูมีผัดไทย
ใช่ มีก๋วยเตี๋ยวด้วยเนาะมีหอยทอดมีเป็นกับข้าวแกงด้วย
อ๋อนี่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 ถ้าเกิดใครมาแล้วหิวก็มากินที่นี่ได้เพราะว่าราคาก็ไม่ไม่แพงนะ
ใช่ ไม่แพงเลยเนี่ยสามสิบห้าบาท
ใช่อย่างเงี้ยพิเศษพิเศษสี่สิบห้าธรรมดาสามสิบห้าโคตรถูกถือว่าเป็นที่เที่ยวที่หนึ่งที่ราคาอาหารไม่แพงระวังชนนะ
ใช่ค่ะถูกมากนี่ค่ะทุกคนหมูสะเต๊ะของเรานะคะเดี๋ยวทีนี้เนี่ยเราก็จะไปหาโต๊ะนั่งกันเนาะแล้วก็มากินกันค่ะที่เราซื้อมาทั้งหมดเนาะ
ได้
นี่ดูดิ
โอ้โหโคตรน่ากิน
น่ากินมากไปค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็หาที่นั่งได้แล้วนะคะ นี่จะบอกว่าอันนี้คือหมูสะเต๊ะของเราเนาะแล้วก็เมื่อกี้ค่ะ นี่พี่ตังไปสั่งมาให้มันคือส้มตำปูปลาร้าพริกติดครกใช่ไหม
เป็น เฮ้ยรู้ได้ไงว่าพริกติดครก
เพราะว่ามันไม่มีพริกเว้ยมันจะมีแค่แบบว่าเม็ดพริกเฉยๆพี่ตังอะรู้ใจเขาอันนี้เป็นคะน้าของที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะคะทุกคน
โอ้ นี่ได้ประมาณนี้เลยเนี่ย
นี่ค่ะทุกคนคือเขาแบบย่างเป็นมือเป็นระวิงเลยเนาะ
เออชุดละร้อยได้ตั้งสิบหกไม้เลยนะเว้ย
ใช่ทุกคนดูดิ
โอ้โห
โหเจ้มจนเจ้มจน ว้าว อืม อืมน้ำจิ้มถั่วอร่อยมาก
อ๋อ
อืมทุกคนหมูแบบอร่อยอ่ะนี่ทุกคน
โอ้โหเอาอะไรทั้งสองไม้เลยนะฮะ
โหทุกคนน้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยนะ
เจ้านี้อร่อยที่สุดในตลาดเลย
เขามีเจ้าเดียว <laughs> มาค่ะ
<laughs>
double เอาไม่ออก อืมอร่อยแซ่บเวอร์อันนี้เป็นส้มตำปูปลาร้านะคะแบบพริกติดครก
โอ้ ตอนแรกเขาจะสั่งแบบพริกหนึ่งเม็ดแล้วแต่คนก่อนหน้าบอกว่าขอส้มตำปูปลาร้าเผ็ดเผ็ดเขาก็เลยว่าเอออย่าใส่เลยพริกเอาพริกติดครกจากครกที่แล้วนั่นแหละ
ทำไม จริงเหรอ งั้นเขาน่าจะตุยนะถ้ากินแบบพริกหนึ่งเม็ดวิอะไรอะ
อะไรอ่ะ
ต่อนเนาะตกใจอีหลิวต่อน
ลองชิมดิ
มะขามเปียก <laughs> นี่ค่ะทุกคนส้มตำปูปลาร้านะ อืม
เป็นไงเป็นไง
อุ้ยแซ่บมาก มีความเป็นปลาร้าที่แบบเค็มๆอ่ะทุกคนรสเนี้ยเขาชอบคือซันอะชอบรสชาติแบบนี้เลยมันจะเป็นปลาร้าที่แบบว่ามีกลิ่นที่แบบค่อนข้างแบบจี๊ดจ๊าดปลาร้าฉุนๆนะคือซันอะชอบมากทุกคน
ใช่ เออ
อันนี้เราซื้อมาร้านแรกเลยเขาเรียกว่าอะไรนะข้าวเกรียบปากหม้อปะนี่คือข้าวเกรียบที่เราจะกินกันในวันนี้
อันนั้นคือลูกชุบเว้ย
<laughs> บ้านะ
<laughs>
แล้วแบบโรยกะทิโอ้
อืม
นี่ค่ะทุกคน
โอ้ว้าว
มาค่ะแต่ไม่ได้ร้อนแล้วนะ
<laughs>
อืม
ผลสุดท้ายชอบอันนี้ที่สุดครับ
อืมกะทิอะคืออร่อยมาก อืมไม่ใช่หมายถึงว่ากะทิอะกินกับอันเนี้ยอร่อย
อ๋อถ้ากะทิอันนี้อร่อยมากเขาไปซื้อมาทำให้กินเลยน้ำกะทิเออ
ซื้อกะทิเหรอ นี่ทุกคนมีอันนี้ด้วยมันคือสาหร่ายพวงองุ่น้
โอ สาหร่ายดังๆในตำนาน
ใช่ค่ะทุกคนมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เราด้วยเนาะ
โอ้
อู้ <coughs> เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่น่าจะไม่เผ็ดเท่าไหร่ปะ
เออดูใสจัง
มันดูมันใสๆเนาะ
เออดูมันจางๆอ่ะ
โอ้นี่เอาพวงใหญ่เลยนะคะทุกคน
โอ้ว้าว
อ่ะ รีบเหรอเราอ่ะ
<laughs>
นี่จิ้ม
อืม
อืม
เป็นไง
จิ้มจะไม่เผ็ดมาก
เขาใส่น้ำเปล่าเพิ่มใช่ป่ะล่ะมันเลยไม่เผ็ด
ใช่เหรอ
เออ
กัดปุ๊บก็แบบว่าแตกโพะแตกโพะเลยนะคะ อืม perfect นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือเขาเขียนว่าอะไร ขนมไหมฟ้า มันทำมาจากอะไรทุกคนรู้ปะ มันจะมีความเบาๆนะคะทุกคน คล้ายๆแบบสายไหมยืดๆเนาะ
เป็นไง
มังกรค่ะมังกร อืม อืมทุกคนติดฟันอ่ะ
<laughs>
อืมอร่อยอ่ะ
โอ้โห
มันมีความแบบคล้ายๆเป็นตังเมเนาะ นี่เรามาต่อกันด้วยขนมกล้วยปิ้ง เอ้ย
อะไรนะ
ข้าวเหนียวปิ้งรสกล้วยไส้กล้วยพูดผิด
ไส้กล้วยโว้ย
มันจะมีความคล้ายแบบข้าวต้มมัดปิ้งอยู่นะ นี่ มีกล้วยอยู่ตรงกลางด้วย อืมอุ้ยอร่อยพี่ตัง มีความแบบหวานๆอร่อยมาก อืมอันนี้เจ้านี้อร่อยมากคือซันอ่ะเคยกินอยู่เจ้าหนึ่งเว้ยข้าวเหนียวเขาจะไม่แบบไม่นุ่มขนาดเนี้ย
โอ้ อืม
อันนี้คือข้าวเหนียวแบบ ชุ่มฉ่ำเฮ้ย
ข้าวเหนียวรสกล้วย เอ๊ะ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 
อืม บอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อเพิ่มเราจะเอาไปฝากแม่นะคะทุกคน
<laughs>
พวกนี้ก็เหมือนกัน
พวกนี้คือของฝาก
อันนี้เดี๋ยวมารีวิวกันว่ามีอะไรบ้าง
ไหนมีอะไรบ้าง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตาโก้ปะ
ตะโก้ ใช่
แล้วก็อันนี้อะไรนะลืมแล้ว
หยกมณีครับ
หยกมรกตอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ
หยกมณีครับ
เขียวมรกตหยกมังกร มังกรฟ้า มังกรเขียว แล้วก็ขนมชั้น อู้ อันนี้คืออะไรนะ
ขนมกล้วย
วิน่ารักอ่ะเขาขอลองชิมได้ไหม แกะออกมาแล้วมันจะเล็กแค่ไหนวะ
แต่ถ้านี้ใกล้
เหมือนแบบหมูยอเคยเห็นป่ะทุกคน
<laughs>
โอ้ย
โอ้ยสุดโคนอยู่สุดโคน
มีแบบถึงโคนเลย <laughs> หน้าตามัน <laughs> หน้าตามัน เขานึกถึงอะไรรู้ไหมอ่ะ
อะไร
เขานึกถึงหางจิ้งจกอ่ะ
<laughs>
ฉันไม่ดิสเครดิตนะ เพียงแต่ว่าหัวเรามาคิดไว้เอง
เป็นไงรสชาติ
อุ้ยจิ้งจกอร่อย
<laughs>
หมายถึงขนมกล้วยอร่อย มีความเป็นขนมกล้วยแล้วก็แบบไม่หวาน
กินเยอะด้วยนะเนี่ยกินไปหมดหางแล้ว
อืมขนมกล้วย
<laughs>
ไม่ใช่หาง ชุดหนึ่งค่ะ
จะกลับบ้านแล้วทานแล้วครับ
กลับบ้านเลยค่ะ
เฮ้ยซื้ออะไรกินอีก
สลิมทับทิมกรอบ
ยี่สิบบาทเองถูกด้วยนะเนี่ย
ใช่ดูดิน่ากินมากค่ะทุกคน
ได้ของกินกลับบ้านอีกแล้ว
ไปเดี๋ยวเราลองไปดูอีกอย่างหนึ่งก่อนดีกว่าอุ้ยนี่ไง
อะไร
อันนี้ก็เป็นขนมครกเหมือนกันอุ้ย ขนมถ้วย
แต่คนละอีกเจ้า
อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่จานจานอีกแล้ว
ไปดูไปดูไปดูนี่ค่ะทุกคนอันนี้ก็น่ารัก
ยี่สิบบาทเองเหรอเนี่ย
ใช่ยี่สิบบาท
เอาไว้ใส่อะไร
ไม่รู้เหมือนกันนู่นเยอะแยะเลยถึงนู่นเลยโอ้ยจานน่ารัก
ดูจานนี้ดิ
จานสีขาวมินิมอลมากทุกคนมันคล้ายๆกับจานสีเขียวบ้านเราเลยเนาะ
เออ
แต่นี้จะเป็นชามที่แบบก้นลึกกว่าเนาะเท่าไหร่อ่ะเขามองไม่เห็นอ่ะ
ไหนเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งเหรอ
ใช่เหรอ
นั่นน่ะ
เฮ้ยร้อยเดียวเองของกินไม่ต้องแล้วตอนนี้ซื้อของกลับไปทำคลิปดีกว่า
อุ้ยใช่เหรอร้อยเดียวเหรอ
เออร้อยเดียวเองเนี่ยลองเอาไปจ่ายตังค์เดี๋ยวก็รู้เอง
ห้าร้อย ล้อเล่นนี่ค่ะทุกคนนี่คือของกินทั้งหมดของเรานะคะที่เราซื้อมาในวันนี้นะ
<laughs> โอ้เยอะมากเยอะมาก
เขายังไม่ได้กินโป๊งเหน่งเลยแต่ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปกินบนรถละกันเนาะทุกคนเพราะว่าเราก็จะกลับแล้วนะคะถือว่าเป็นตลาดที่ซันอะ
ใช่ ใช่
recommend ให้มาเลยนะ
ใช
มันจะมีความแบบน่ารักน่ารักด้วยมีความเป็นแบบว่าเป็นพ่อค้าแม่ขายที่เขาแบบแต่งตัวกันแบบย้อนยุคนิดหน่อยอะไรอย่างนั้นด้วยเนาะ
่ นั่นนั่นนี่อย่างป้าคนนี้นะที่เดินมาใส่ชุดไทยอย่างนี้
ใช่มีความแบบให้ความเป็นแบบความโบราณอะไรอย่างนี้ด้วยก็ถือ่ว่าเป็นตลาดที่ต้องชมนะคะนี่
ใช <laughs>
ทุกคนก็สามารถมาได้นะคะอยากให้มาเลยที่ตลาดโก้งโค้งนะคะบางปะอินอยุธยานั่นเอง
ใช่
นี่ค่ะของกินคือเยอะมากเลยเนาะเดี๋ยวเราก็จะมีอินเสิร์ตขึ้นให้ดูด้วยเนาะ
ใช่ใช่
ไปค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะจะไปกินแหลกที่ไหนก็ติดตามแล้วกันเนาะบ๊ายบายค่ะทุกคนเอาโป้งเหน่งปิดได้ไหม
ไม่ได้กินเลยให้ทุกคนกินแล้วกัน
ยังไม่ได้กินเลยไปแล้วค่ะ
ทุกคนทุกคนกินนะ
โป้งเหน่ง